สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของคนชาวไร่ชาวนา วิถีชีวิตบ้านๆของยายนัย เป็นการสูบน้ำเป็นการสูบน้ำจากคลอง ขอดเอา มันบ่มีน้ำดอก ปีนี้แล้งแฮงอีหลีพี่น้องปีนี้แล้งคักแล้งแน่แล้งแบบบ่รู้ว่าสิได้เกี่ยวบ่ข้าว ลางคนเพิ่นก็หว่านหว่านปุ๋ย ลางคนเพิ่นก็ไปหว่านปุ๋ยหว่านแบบแห้งๆหว่านแบบแห้งๆแบบว่า ดินพอซุ่มๆอ่ะพี่น้อง นี่ยายนัยก็สิสูบน้ำเข้า สูบน้ำเข้ามาในในคลอง ในคลองนาเจ้าของนี่แหละสูบสูบเข้ามาไว้เพื่อที่สิเอาไปไว้ในสาง เพราะว่ายายนัยก็ทำการเกษตรในการปลูกปลูกผักปลูก พืชผลต่างๆก็ต้องใส่น้ำ ถามว่าน้ำเป็นหยังคือว่าสูบใส่ข้าว ก็อยากสูบใส่ข้าวแต่มันบ่พอสิได้สูบ สูบเข้ามาไว้ในบ่อจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เห็นบ่ น้ำกำลังไหลหน่วยหน่วยหน่วยอยู่นี่ ไหลเข้ามาเอามาไว้ กักเก็บไว้ในบ่อ เพื่อไว้ถ้าหดผักหดต้นไม้ มันเป็น ฝนแล้งแห้ง ข้าวก็จักสิได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยวแดงจ้อยไว้ ปีนี้แล้งแบบบ่มีฝนมาจักเที่ย บ่มีฝนบ่มีน้ำ ก็จะเป็น ทางทางนี้ก็สิเป็นนั่นคลองระบายน้ำของยายนัยออกมาจากไหนาออกมาจากไหนาเพื่อที่ลงคลองใหญ่คลองใหญ่ นาคลองใหญ่หม่องนั้นก็สิเป็นอ่าให้เขาตัดผ่านไหนาผ่านนาเจ้าของมา เพื่อที่ว่าอยากได้น้ำ เพื่อที่ว่า อยากได้น้ำเขานา ก็เลยต้องยอมให้เขาตัดผ่านทุ่งนาเจ้าของมาในเนื้อที่ห้าไร่ ที่กินกับคลองไปที่คลองกินไป นี่ก็สิเป็นน้ำที่สูบเข้ามาขอดน้ำว่ามันสูบขอด สูบเข้ามาก็เอามาไว้ในบ่อนี่ บ่อที่ว่าเก็บน้ำไว้ถ้ารดน้ำผัก เพราะว่ายายนัยทำสวนเกษตร ผสมผสาน ถามมาเป็นหยังคือบ่สูบ ใส่ไหนา เพื่อที่สิได้เกี่ยวข้าว แม่นสูบหมดบ่อนี่มันก็บ่ทั่วไหนาพี่น้อง มันก็บ่ทั่วไหนาดอก ไหลคักไหลแน่แต่บางนี้นี่ ว่าน่ะ แล้วบางเขาใกล้ตายแล้วพุ่นแดงจ้อยไว้ น้ำมันไหลออกหูนี่ยายนัยย่านปลาออก ยายนัยย่านปลาออกก็เลยให้ พอเท่าข่อยนี่แหละแล้วมันรัดไว้ มันมีหูเดียวนี่แม่นบ่ หูหมู่นั่นบ่ออกง่ายติ ออกน้อยๆซื่อแม่นบ่ ปิดปลาไว้ ปลาก็ออกจากบ่อหมดแล้วมันแล้งออกไปมันก็ตายเนาะมันว่าออกไปแล้วมันสิยัง มันบ่มีน้ำให้มันไปอยู่ไหม น้ำไหลออกจากบ่อมันมีหูหัว มันก็ไหลเข้ามาในไหนาอยู่แต่ว่ามันก็ โอ้ยเบิ่งเขาเนี่ยเนาะ แล้วบางมันตาย มันตายมันเป็นขี้เหยียบตายไปเลย นี่บรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ทุ่งไร่ทุ่งนาที่แห้งแล้ง ปีนี้แล้งแล้งแล้งกว่าสุปีแล้งแบบว่ามีน้ำมาเลย แล้งแบบ น้ำทางใดก็บ่ได้ปล่อยมาน้ำฝนก็บ่ตก ได้ยินแต่ทางอื่นเพิ่นฝนตกทางโคราชบ้านยายนัยนี่บ่มีฝนเลย สูบน้ำมาก็เอามาไว้ หดต้นไม้ต้นหยังหมู่นี่แล้ว อันนี้ก็ที่เป็นสวนตะไคร้ พูนยาวไปสุดพุ่นตะไคร้ก็งาม เริ่มสีเหี่ยวอีกแล้ว เบิ่งบรรยากาศท้องฟ้า บรรยากาศท้องฟ้า ขี้ฟ้าหลายอยู่แต่ว่าบ่มีฝน เบิ่งเขา ทางใดเขางามก็สิได้ไปหาเขากินแล้วบัดทีนี้ ทุ่งนายายนัยบ่มีข้าวสิกินแล้ว งานน้ำในบ่อใสๆสูบน้ำคลองเข้ามา น้ำเหลืองเออเฮออยู่ งานสามารถตักล้างถ้วย ตักใส่ใน ไว้ถ้าล้างห้องน้ำห้องหยังก็ได้ มึงบัวดึงบัวขึ้นมาผู้ใดอยากบัวก็มาเอาเด้อ ดึงบัวขึ้นมาไว้แล้วนี่ นะบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนา ทุ่งไร่ทุ่งนากับความแห้งแล้ง ลมหวีหวีแล้วบัง อันนี้เป็นตะกร้าตะกร้ากับอันอัน นี่ตะกร้า ว่ามีน้ำสีดำเลยบ้างเนี่ย อันนี้อันดึงกาออกไปตอนนั้นสองสามมัดก็เลยเสียบไว้มันแตกกออยู่เห็นบ่ แตกกออยู่พี่น้อง สูบน้ำมาไว้เพื่อทำการเกษตรในโซนนี้ ในโซนนี้เพราะว่า พืชอันนี้ก็ต้องการน้ำคือกัน ใจก็อยากได้ใส่เขาล่ะมันหนังบ่มีพ่อสิได้ใส่พี่น้องเอ้ย สูบไปกับพ่อหล่อมันตาย สูบไปกับบ่พ่อสิได้อัน อันนั้น พ่อสิได้เฮ็ดนี่หยัง พ่อลอยมันตายอยู่ซื่อ รอแต่ฟ้าแต่ฝนกับบ่ตกมาเทียอยู่ ที่เป็นแตงร้านยายนัยกำลังขึ้นอยู่ แตงร้าน บรรยากาศ หันกลับมาเบิ่งทางทุ่งไร่ทุ่งนา ทุ่งไร่ทุ่งนาที่บ่มีน้ำ แห้งแล้ง ข้าวก็อยากงามอยากงามเด้ ข้าวก็ได้ แต่มันหั้ง บ่มีน้ำสิให้งาม เบิ่งเด้อ เดี๋ยวสิหว่านปุ๋ยจั่งใดล่ะบัด น้ำก็บ่มีมา ข้าวก็บ่ได้กิน หาปลูกผักปลูกมีไปหาแลกข้าวกันเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุ่งนายายนัย เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เอาบรรยากาศท้องทุ่งไร่ปลายนา ความแห้งแล้ง บรรยากาศวิถีชีวิตของชาวนา มาฝากพี่น้อง จังใดก็ฝาก ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายนัยด้วยจ้า สวัสดีค่ะ